อ่ำสะอาด ผ่านสายตาผ่านได้ยินอยู่นะ
คุ้นเหรอ
เดี๋ยวถามผู้ใหญ่บ้านให้
ไหน นี่หนูมี
ไปด้วย
อ้าว แม่หาย
เฮ้ย
ชื่อเล่นหรือชื่อจริงครับ
ชื่อจริงชื่อจิตนี่แหละ
ชื่อเล่นก็จิต
เคยเที่ยวด้วยกัน รุ่นเดียวกัน
แล้วเขาเป็นคนบ้านเกิดที่นี่ไหมครับ
เกิดที่นี่
ภารกิจตามหาพ่อให้พี่ต้นเริ่มขึ้นแล้วครับ วันนี้เราปักหมุดมาตามพิกัดในใบเกิดที่ตำบลโคกกระเทียม จังหวัดลพบุรี ปลายทางของโจทย์นี้สอดคล้องกับคำบอกเล่าของแม่พี่ต้นที่ว่า พ่อและแม่เคยมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่นี่ จนกระทั่งคลอดพี่ต้นแหละครับ มีลูกชายจะตามหาคุณพ่อครับผมให้เบาะแสมาแค่ว่าคุณพ่อเนี่ย อดีตอยู่ที่ลพบุรีเมื่อประมาณ 45 ปีที่แล้วครับผม นามสกุลอ่ำสะอาด เบื้องต้นในใบเกิดระบุอยู่ตำบลโคกกระเทียมครับพี่
อ่ำสะอาด 40 ปีที่แล้ว
มีไหมณตอนนี้ยังมีคนนามสกุลนี้อยู่ไหมครับ คุ้นใช่ไหม พ่อเขาอะอายุประมาณ 71 ครับผม ที่ตำบลเนี้ยจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุมีนามสกุลนี้ไหม ชื่อจิตครับผม นายจิตอ่ำสะอาดขอบคุณครับ <laughs> รบกวนน้องเขาเลย จริงเหรอ
อ่ำสอนไหม มีแต่อ่ำสอนอะ
พี่เป็นคนที่นี่เลยใช่ไหม หรอ
เดี๋ยว
แต่คุณพี่เสื้อแดงแกบอกว่าคุ้นๆนี่ใช่ไหม
ตอนนี้เสียงแตกครับ คนหนึ่งบอกว่าคุ้นนามสกุล อีกคนบอกไม่มีนามสกุลนี้ พี่เจ้าหน้าที่อบต.เลยตัดสินใจช่วยเหลือทีมงานแบบภาพกว้างที่สุด เท่าที่จะช่วยเหลือได้ ก็คือรวบรวมเบอร์ผู้นำชุมชนในตำบลให้กับเราครับ
แต่อ่ำสะอาดอะถ้าโซนหมู่8หมู่9อะไม่คุ้น
อ๋อ
ค่ะเพราะเป็นคนพื้นที่หมู่8หมู่9
ครับ
แต่ทีนี้ที่เหลือเนี่ย1 ถึง 7เนี่ยก็ไม่แน่ใจอะค่ะ
อือหือ
คุ้นตรงไหนพี่พุ่ม
ครับงั้นเดี๋ยวเต้ยลองสอบถามจากผู้ใหญ่บ้านก่อนดีกว่าเนาะ
ถ้าจุดเริ่มต้นคือกำนัน
กำนัน
สุรพร
กำนันสุรพรโอเคได้เลย
จะประสานงานเรื่องผู้ใหญ่อะไรเงี้ยก็ลองปรึกษาทางกำนันก่อน
ได้ครับผมขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับขอบคุณนะคะพี่ๆขอโทษที่รบกวนนะ
ได้
9 หมู่ใช่ไหม
พี่เขาน่ารักมากเลยเนาะหาทางออกให้เรา หาที่โทรถาม
น้องไล่จาก
ไล่
จาก งั้นโทรหากำนันก่อนแล้วกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แม่เป็นคนที่นี่ใช่ไหมแม่รู้จัก
แม่หมู่ไหน
อยู่หมู่สี่
หมู่สี่รู้จักคนนามสกุลอ่ำสะอาดไหม
อ่ำสะอาด
อ่ำสะอาด
อ่ำสะอาด ผ่านสายตาผ่านได้ยินอยู่นะ
คุ้นเหรอ
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์
เดี๋ยวแม่แป๊บนึงปีนี้แม่อายุเท่าไหร่แล้ว
เอา
68
เขาเนี่ยเอ้ยคนที่ตามหาเนี่ยประมาณ71 เป็นผู้ชาย
68 โอ้ 71 ใช่
ชื่อจิต
ชื่อจิตอ่ำสะอาด
ไปถามผู้ใหญ่บ้านให้
ไหนนี่หนูมี
ไปไหนอะ ไปด้วยไปด้วย
อ๋อ ไป
ไปด้วยไปด้วย
ระหว่างที่เรากำลังจะโทรหาผู้นำชุมชน ป้าแดง FC อีเต้ยอีจันคนนี้ก็เข้ามาทักทายทีมงาน พร้อมอาสาช่วยเราประสานผู้ใหญ่บ้าน แบบที่ไม่ต้องร้องขอกันเลยล่ะครับ
อ้าวแม่หาย แม่อยู่ไหนอะ
แม่
ใคร
เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
หรือว่า <laughs>
แม่หาย แม่ แทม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 
นี่
ไง
นึกว่าหายไปไหนเร็วจังเลย แล้ววิ่งเร็วซะด้วย
นี่บอกให้ผู้ใหญ่นอมถามให้
สวย
ได้
ผู้ใหญ่นอม
ไหมล่ะตัวจริงอ่ะ
ไอเนี่ยมีรายการของอีเต้ยอีจันเนี่ยนะ เขาต้องฮะ เขาก็จะตามหาคนที่ชื่อ
ชื่อจิตอ่ำสะอาด
จิตอ่ำสะอาดน่ะเคยได้ผ่านหูบ้างไหมนามสกุลเนี้ย เขาบอกเขาอยู่โคกกระเทียมแต่ไม่บอกว่าหมู่อะไร เดี๋ยวให้น้องสองคนก็ไปหาผู้ใหญ่ไหม ประชุมอยู่แล้วแต่ มีทุกหมู่เลยเหรอ ว้าถ้าทุกหมู่นี่
ขอไปหาได้ไหม
คืออันนี้เขาอยู่ที่โรงเรียน ต้องไปถามลุงโคกก่อนเหรอ
อ๋อ
ไปถามลุงโคกก่อนนะแล้วถ้ายังไงก็ให้ ผู้ใหญ่จะประชุมเสร็จประมาณกี่โมงอะ กำนันตีน เดี๋ยวแดงพาเขานำไปดีกว่า
ไอ้ยะ
โอเคจ้าจ้าจ้าโอเคขอบคุณมากจ้า
แล้วเขาไม่บอกไม่กล่าวเขาจะอะไรยังไง
จ้าจ้าจ้าไปขี่มอเตอร์ไซค์
เอาไงเอาเดินวนใหม่เดินวนใหม่เดี๋ยว
จ้าจ้าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแดงพา ขี่มอเตอร์ไซค์นำเข้าไป จ้าจ้า
ใจเย็นๆใจเย็นแม่แดงเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่ง
คุยกันก่อน
ตกลงเขาว่าไงเขาว่าไง
เขาบอกให้ไปหาคนแบบว่า นายกเก่าสองคนแล้วก็
คนเก่าแก่
อ๋อ
รู้จักคนโคกกระเทียมเยอะ
อ๋อ
ไม่เป็นไรใจเย็นๆนะไม่ต้องรีบ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวพาไปรู้จักนายกคนแรกของที่นี่แล้วก็กำนันของที่นี่
โอเค
Amazing
ขอบคุณนะครับ รถก็แดงเสื้อก็แดง
ชื่อก็แดง
ชื่อก็แดง
รอด้วยนะรอก่อนรอก่อน
แม่รอก่อนจอดก่อนจอด หาคอยแน่
เอาละครับ นายกอบต.คนแรกของตำบลนี้ยืนยันกับเราว่าคนชื่อจิต มีอยู่จริงๆที่นี่ และเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกับแกด้วยล่ะครับ
แม่แดงรอก่อนแม่แดง เอ้า แล้วแกอยู่ตรงไหนอ่ะ
แกเข้าบ้านไปแล้ว
เนี่ยเหรอ
ใช่ ระวังหมา
สวัสดีครับ พ่อสวัสดีครับ หนูทำรายการตามหาคนที่เขาพลัดพรากจากกันครับผมทีนี้มีลูกชายอายุ 45 ปีเขาขอให้ช่วยตามหาคุณพ่อให้หน่อย ในใบเกิดเขาระบุว่าคุณพ่อชื่อจิตอ่ำสะอาด อยู่โคกกระเทียมลพบุรีครับพ่อ
มันก็มีไอ้ ที่เป็นจิต
ฮะ
โอ้โห
มีไหม
มี
ฮะ
โน่นมันเพราะอ่ำสะอาดในตะบุญนะ ตะบุญเย็นๆนั่นน่ะ
ลูกตะบุญยายเย็นมีใช่ไหมพ่อ
มี
เอาละ
ไอ้จิตเนี่ยมีแต่มันไม่ได้อยู่ที่นี่
อ้าวเหรอ
มันไม่รู้อยู่ไหนมันตายที่ยังไม่รู้นะมันก็คนรุ่นเดียวผมนี่แหละ
พ่ออายุเท่าไหร่
ขออนุญาตนะพ่อ
70 กว่า
เออใช่ใช่ใช่
จวบไอ้จิตเนี่ยนะ
จวบอยู่หมู่ไหนพ่อ
จวบพี่ชายมัน
ที่จริงเขาอยู่หมู่ห้า
ที่จริงอยู่หมู่ 5
เขาอยู่หมู่ห้านะ
หมู่ห้าน่าจะเย็นนะ
แต่ที่จริงก็ไม่ได้อยู่ที่นี่นะ
ไม่ใช่หมู่สี่ หมู่ห้า
แต่ก่อน
นานแล้วนะ
โอ้โหมันนานนะ
หรอ แล้วญาติพี่น้องเขาอยู่ที่นี่ไหมครับพ่อ
โอ้โห
ไม่มีใคร
ความสะอาดนี่มัน
โอ้โห
ยายจงก็มาอยู่
ยายจงก็ไม่อยู่ ไอ้จวบก็ตายแล้วไอ้จิต
อุ้ย
ไอ้จิตนี่มันตายหรือยังไม่รู้นะมันเคยมาโคกกระเทียมนะ
หรอ แล้วเขาเป็นคนบ้านเกิดที่นี่ไหมครับ
เกิดที่นี่
ใช่
แล้วเขาไปที่อื่นเหรอ
ไปอยู่ที่อื่น
ไปที่อื่นแต่ไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ที่ไหนนานแล้วนะ
อ๋อ เหรอครับ
โอ้โหนานนะนานนานมากเลยแหละ
เหรอ
เราก็คิด
ชื่อเล่นหรือชื่อจริงครับชื่อจริง
ชื่อจริงชื่อจิตนี่แหละเค
ชื่อเล่นก็เจ็ด
ยเที่ยวด้วยกันรุ่นเดียวกัน
อ๋อ
อ๋อ
จิตประจวบสมจิต
ลูกชายเขาบอกว่าพ่อเขาอายุ70กว่า
ใช
70 กว่า
71 นี่แหละงั้นก็น่าจะคนคนนี้ละมั้ง
่ใช่
ใช่
ถ้างั้นน่ะ
จิตคนเดียวนี่แหละแต่คน สูงสูงดำๆหัวเถิกๆ
แล้วลูกชายเขาอยู่
ใครจะรู้บ้างว่าเขาไปที่ไหนต่อ งานยากเลยใช่ไหม
ตาม
ยังไงครับพ่อ
ไอ้คอดไอ้ตามไอ้คอดให้
เขาคือใครอะพ่อ
หนูไปกับพ่อเลยได้ไหม
คอดนี่มัน
จะได้ไม่
จะอยู่ไหนนั้นเรายังไม่รู้
เหรอ
เดี๋ยวให้ไปหามาแป๊บเดียวเดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์ไปเลย
แป๊บเดียว
เหรอไม่เป็นไรไปด้วยกันนี่แหละถ้าเจอก็
ไปด้วยไปด้วย
ไม่ต้องหรอก
เจอคุยตรงนั้นเลย
เดี๋ยวจะตามมันมานี่แหละ ไม่ต้องกลัวแล้ว
นั่นแหละเดี๋ยวตามถาม
เฮ้ยมึงรู้จักว่าไอ้จิตไปอยู่ไหนไหม
เอาหน้าพ่อไปด้วยกันเลยไปด้วยกันนี่แหละ
ไปเออไปเดี๋ยวพอเจอเขาจะได้ถามข้อมูลไปเลย
ถึงไหนถึงกัน
ไอ้จิตมันจะอยู่ไหนวะ
ตอนนี้ผู้ช่วยคนสำคัญของเราก็พยายามหาตัวช่วยอย่างเต็มที่นะครับ เพราะว่าความยากระหว่างเส้นทางการตามหาพ่อจิตคือแกน่าจะจากที่นี่ไปนานมากๆแล้วไม่รู้ว่าตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนและใครจะยังติดต่อกับแกอยู่บ้างต้องมาลองลุ้นกันครับ
ตุ้ย จิตอยู่ดีบ่
เปิดไม่ออก
โตงูข่าวบ่จิตเดี๋ยวบ่ เดี๋ยวเขาก็เลย
สวัสดีครับขออนุญาต
นี่เขาเคยมาอยู่กันเคยมาโคกกระเทียมกับคุยเคยกับคนนี้
อ๋อ
นั่งนี่กัน
พ่อจากอีเต้ยอีจันนะครับ มีลูกชายเขาจะตามหาพ่อ
ที่พวกที่เขาทำ เขาตามหาพ่อเขา
ชื่อจิตนะ จิตอ่ำสะอาดแมน
นั่ง
ใช่
ยังอยู่ปะ
อยู่บุรีรัมย์หรือ
โอ้โห โอ้โห
รอพ่อติดต่อเขาอยู่เหรอ
มีใบโทรอยู่บ้านเนี้ย
บ้านใคร
ใบโทร
เบอร์โทร
ต้องไปถามเบอร์โทรบ้านนู้น
บ้านใคร
ใบใจ
ใจแรม
ใจแล่ม ใจแล่มอีตอนสาว
ไปออกที่แหละไปนู่นแหละ มีเบอร์โทรเหรอ ยังอยู่ปะป้าจิตอยู่ปะ
เขาบอกยังอยู่ว่าเป็นอัมพฤกษ์
อ๋อเป็นอัมพฤกษ์เหรอ
แล้วพ่อติดต่อเขาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เหรอพ่อจิตเนี่ยได้คุยกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่พ่อจ๋า
โอ้10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปี
10 กว่าปีแล้ว
ทำอ๋อ
ญาติพี่น้องตายหมดแล้ว
เขาไปทำมาหากินอยู่ที่ไหนนะพ่อ
ที่แรกเขาไป ได้เมียอยู่กำแพงเพชร
อ๋อ
ก็ได้เมียอยู่กำแพงเพชรแล้วยังไงไม่รู้ ย้ายเขาเข้ามากรุงเทพแล้วมาทำงานกรมทางแล้วก็ย้ายไปศรีสะเกษหรือยังไงนี่แหละ ก็ไม่ได้มานาน
แต่ว่า เบอร์โทรนี้ยังเป็นปัจจุบันยังสามารถติดต่อกันได้อยู่
ปัจจุบันที่ติดต่อได้
แล้วเขาเป็นใครทำไมถึงมีเบอร์โทรอะครับ
ญาติกัน
เป็นญาติกันอ๋อ โอเค
ไปไหม
พ่อไปครับบ้าน
ใจ
ใครยายใจใช่ไหม
ใจ
ใจแรก
ยายใจแล่ม ขอบคุณมากๆเลยครับพ่อครับผมขอบคุณนะครับ
พ่อขอบคุณนะครับ
โชคดีเอ้ยเห็นตัวจริงหล่อเนี่ยหล่อเนี่ยคนเนี้ยเวลายืนในทีวีก็หุ่นสวยว่าตรงนี้หุ่นสวยกว่าในทีวีอีกจริง
ว้าวขอบคุณครับ ลอยลอยลอยแล้วลอยแล้ว
ยุบลงเรื่องหล่อทั้งคู่เลยจำแม่นเลย
<laughs>
ขอบคุณนะแม่ขอบคุณนะ
เห็นอยู่นะ
แม่ก็ชอบเอาความจริงมาพูด แม่แดงก็คือพามาส่งทางเลยอ่ะ
เออ
ปุ๊บปุ๊บแล้ว
ไปเลย
เฟดตัวออกไปเลยอ่ะโอ้โหแม่แดง ยกความดีความชอบให้จริงๆเลย ตอนนี้คนที่เราต้องไปตามหากันต่อก็คือแม่ใจแล่มครับ ซึ่งดูเหมือนว่าแกจะเป็นคนเดียว ความหวังเดียวในหมู่บ้านแห่งนี้ที่จะสามารถติดต่อพ่อจิตได้ละครับ สวัสดีครับพ่อ
ครับ
คนนี้เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
ยายใจไม่อยู่
เขาอยู่นานะเขามีธุระอะไรกับเขาหรือเปล่าครับ
อยู่นาเหรอครับผม
ครับครับครับ
พอดีมีลูกชายเขาจะตามหาพ่อที่ชื่อจิตอ่ำสะอาด แล้วทีนี้เนี่ยตะกี้พ่ออะไรนะ
ไอ้คอนบอกว่าเบอร์โทรอยู่กับยายใจมี
พ่อ ยายนะยายนะยายใจ
ไอ้จิตอ่ำสะอาดมันอยู่อุดรมั้ง
ตะกี้สีเกตอุดร
ไม่แน่ใจนะจิตไอ้จิตนะ ไอ้จิตรู้อยู่ไอ้จิตอ่ำสะอาดนะลูกตะบุญ
เหรอ
เออ
นะ
อ่า
ถาม
ไอ้เรา
ได้ครับผม ไม่รับ
ไม่รับสงสัยเครื่องไม่ได้อยู่กับตัว บางทีเขาลงน้ำไงเราต้องเครื่องวางข้างบน
พ่อ
เราต้องไปนาไหม
ไปนาได้ไหมพ่อ
ได้ผมไปได้ทั้งนั้นแหละ
ขอบคุณครับ
ใจล่ะ เขาโทรหาพวกเองอยู่เมื่อกี้
อะไร
เขามาตามหาลูก
อ่ะ หาเพราะ
เขามาตามหาพ่อเขา
ใคร
ทีนี้ไอ้ใจไอ้จิตเนี่ย
ที่ ลูกจะมาตามหาพ่อได้ยังไง
ลูกเก่าหรือลูกใหม่ก็ไม่รู้นะ ลูกคนเก่าต้องอายุ40 กว่า
เขาอยู่ที่ไหน
ไม่รู้จะมาถามยายใจนี่แหละว่าเขาอยู่ไหน เขามีเบอร์โทร
ใคร
ไอ้คอนบอกว่ามียายใจมีเบอร์โทร
จะถามนะ เขาจะโทรหาใคร
โทรหาไอ้จิต
จิตไหนล่ะ
จิตอ่ำสะอาดเนี่ย
โอ้คนละจิตกันแล้ว
อะไรนะครับ
คนละจิตค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่จิตอับสะอาดคือลูกตาบุญ
เออ
ไม่ใช่คนละใจกัน ใจพี่สาวฉัน
ยังตามไม่ถึงตัวแม่ใจก็เกิดความสับสนกันนิดหน่อย งานนี้ทีมงานเลยต้องตั้งสติ ค่อยๆถามค่อยๆเคลียร์กันอยู่สักพักเลยแหละครับ แม่กับคนชื่อใจนี่เป็นอะไรกันตอนเนี้ย
ใจเนี้ยเขาเป็นพี่สาวของแม่
ฮะ อ๋อเขาเป็นพี่สาวใจนี้ใจอ่ำสะอาดเหมือนกัน
ใช่ ไม่
อ๋อไม่ใช่
อันนู้นใจบุญผู้
อ๋อแล้วใจอ่ำสะอาดอยู่ไหน
ใจอ่ำสะอาดนะไม่ใช่เขาตายไปแล้วเนอะเขาอยู่กรุงเทพ
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วใจแล่มคือคนไหน
จะอยู่นี่ไงกลางทุ่ง
ในใจแรมอ่ะ
อ๋อใจแล่มคือไม่ใช่นามสกุลอ่ำสะอาด
ใช
อ๋อ
่ ถ้าเป็น
อ้าว
ใจอ่ำสะอาดได้เขาอยู่กรุงเทพ
อ๋อเขามาให้เนี่ยตอนนี้เรามาหาใจแล่มเนี่ยแหละเพราะว่าเขาบอกว่าใจแล่มเนี่ยมีเบอร์จิตอ่ำสะอาดแค่นั้นไม่ได้หาญาติพี่น้องอะไรค่ะจะมาเอาเบอร์
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวต้องคอยเขา
ได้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 
ในที่สุดก็เคลียร์กันเข้าใจ เหลือก็แต่ลุ้นว่าแม่ใจแล่มคนนี้จะมีเบอร์โทรที่สามารถติดต่อไปยังพ่อจิตได้หรือไม่ ลุ้นและให้กำลังใจทีมงานอีเต้ยอีจันในตอนต่อไปนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้